สวัสดีครับผม พบพอกับช่องพรานหนุ่มป่าซางครับผม พรานหนุ่มป่าซางปืนยิงหนูครับผม ก็เมื่อนี้ก็มา test ปืนนะครับผม test ปืนเช่นเคยนะครับผม ก่อนส่งทุกครั้งนะครับผมพรานหนุ่มก็ต้องได้เช็คนะครับผม เช็คแล้วก็ test test ให้นะครับผม test ให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับผม นี่ครับฝากาฮ้อนครับผม ยิงในระยะ ประมาณจาก สามเมตรครับผม เดี๋ยวจะ test ตัวนี้ให้เบิ้งนะครับผม เดี๋ยวจะเช็คเบิ้งครับผม อ่ามือหนึ่งถือกล้องเนาะมือหนึ่งยิงครับผม ไปเบิ้งกันเลยครับผม นี่ครับผม กับเขาเป้าครับผม เทสก่อนส่งทุกครั้งนะครับผม กำลังกำลังไล่เทสครับผมเพิ่งมีเวลา มาไล่เทสให้นะครับผม ปืนลูกประมาณนี้ครับผมราคา สองพัน บาทนะครับผม สำหรับคนที่จับจองอยู่ก็ อดใจรอครับใจเย็นๆครับผม กว่าจะได้เจอโตแล้วก็กว่าจะเทสผ่านเนาะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงครับผมช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยครับผม นี่ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับผมฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม อดใจรอกันนิดนึงครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้ครับผม ไว้ลงคลิปโดดนะครับผม เดี๋ยวลืมนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ